สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ได้ทรงบันทึกการสนทนาธรรมระหว่างพระองค์ และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งทรงมีรับสั่งถึงเรื่องหนังสือสอนพระพุทธศาสนายากเกินไปแก่สมองเด็กที่ปรากฏในพระลิขิต ความตอนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีรับสั่งว่า อยากสอนอริยสัจแก่เด็กเล็ก ๆ เหมือนอยากจะให้เด็กเป็นพระอรหันต์จะให้เด็กเข้าใจได้อย่างไร น่าจะสอนบทธรรมง่ายๆ ที่เป็นประโยชน์ในการอบรมเด็กด้วย โดยสมเด็จพระสังฆราชได้ทูลว่า จะนำกระแสพระราชดำรินี้ไปจัดทำแต่การเขียนเรื่องให้เด็กอ่านนั้น เขียนแล้วคิดว่าง่ายเด็กเข้าใจ ครั้นไปลองสอนกับเด็กคือให้เด็กอ่าน เด็กไม่เข้าใจ ซึ่งต่อมาสมเด็จพระสังฆราชได้ทรงพระนิพนธ์หนังสือเรื่อง จิตตานคร นครหลวงของโลก ซึ่งทรงอธิบายเรื่องของจิตอันเป็นแก่นแท้ของธรรมะ โดยการเปรียบเทียบจิตของคนกับเมืองที่เราอยู่อาศัยได้อย่างแยบยลลุ่มลึก
การเดินทางสู่นครหลวงของโลกที่อยู่ภายในจิตใจคน นครที่พรั่งพร้อมไปด้วยความสุขสนุกสนาน แต่แอบแฝงภัยพิบัติอันน่าสะพรึงกลัว เมื่อจิตใจคนถูกความชั่วร้ายครอบงำ มีเพียงแสงสว่างแห่งความดีเท่านั้น ที่ปกป้องนครแห่งนี้ได้ เมืองนิรมิตแห่งจิตตนคร
เพราะใจคนเดียวนี้ อยากจะได้และแย่งกันวุ่นวาย ขาดสติระลึก เรื่องผิดชอบชั่วดี แค่ควบคุมจิตใจ ไม่อ่อนไหวอยากได้และอยากมี พอเพียงสุขเท่าที่มี ก็สุขได้ยั่งยืน อาจลืมไปว่าจริงแล้วสุขแท้อยู่ใกล้ตัวเรานิดเดียว อยู่ที่กลางใจเราเอง ไม่ต้องหาเลย เปรียบเหมือนเมืองนิรมิตแห่งจิตนคร ให้เป็นเหมือนตัวแทน คล้ายกับจิตใจของเรา ถูกโอบล้อมด้วยกิเลส ดังฉันพึงกันใจไว้เหมือนรักษานคร อย่าให้กิเลสต่างๆนั้น มาครอบงำก็สุขกายและใจ
ตอนที่ 15 จิตตนครสองศาสนา
ว่าไงคู่อาสวะ แผนการของเจ้าไปถึงไหนแล้ว
แผนกำลังไปได้สวย ท่านเจ้าเมืองยอมสร้างทุกอย่างที่ข้าขอ พวกชาวบ้านก็หลงกับสิ่งบันเทิงเริงใจที่พวกเราสร้างขึ้นมาอย่างถอนตัวไม่ขึ้นนะ <laughs>
เจ้าอย่าชะล่าใจไป คู่บารมีเองก็พยายามขัดขวางอยู่เหมือนกัน
ข้าไม่หยุดแค่นี้หรอก โรงมหรสพของเราจะต้องมีคนเข้ามามากกว่านี้
เจ้าจะทำอะไร คู่อาสวะ
อยากให้คนมาเที่ยวโรงมหรสพเยอะๆ ก็ต้องส่งอะไรไปหลอกล่อซะหน่อยสิ พวกเจ้าจงไปดึงดูดความสนใจของพวกชาวเมือง ให้อยากไปเที่ยวโรงมหรสพให้มากๆ จะใช้วิธีไหนก็ได้ ง่ายๆแค่นี้ทำได้ไหม
เรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บสบายอยู่แล้วท่านคู่อาสวะ
งั้นก็รีบไปจัดการได้
ทำดีมาก ขยันโฆษณาแบบนี้ ชาวเมืองไปไหนไม่รอดแน่ <laughs>
ใครอะ
ใคร
นั่นน่ะสิ
แต่งตัวแปลก
เขามาทำอะไรกัน
ตัวแฟนตาซีเหลือเกิน
ไปงานอะไร
แต่งตัวจับ
เขาหยุดเขาทำอะไร
ไม่รู้
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
ดอกไม้หล่นมาจากฟ้า โอ้โห โอ้โห ดอกไม้ หอมจังเลยอ่ะ ดูนั่นสิโอ้ยดูนั่นดูนั่น โอ้โห
เต็มเลย
สวยงามน่าดูเลยนะเนี่ย
สวยทั้งหอม
ของกินอีก
คราวนี้ขนม โอ้โห ว้าว น่าอร่อยจัง ขอบ้างขอด้วยขอด้วย
ด้วย ตายไว้กรีด
โอ้โหบาดใจหล่อลากดิน
หล่อจังเลย ชายในฝันเลยนะเนี่ย
มีงูอยู่บนหัวด้วย
โอ้โห โอ้โหแหม เคลิ้มเหมือนกับอยู่ในฝันโรแมนติกจังเลย
จงลุ่มหลงอยู่ในรูปอันสวยงามที่ข้าสร้างขึ้นมา
มีความสุขจังเลย
ถ้าอยากสัมผัสความสุขที่มหัศจรรย์กว่านี้ ขอเชิญที่โรงมหรสพแห่งใหม่นะขอรับ
แหมเชิญชวนสักขนาดเนี้ยต้องไปสักหน่อยแล้ว
ตามข้ามาสิขอรับ เชิญ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ ข้าตั้งใจจะไปทำความดีที่สวนป่าของคู่บารมีนี่นะ
จริงด้วยข้าก็จะไปเหมือนกัน
ใช่ไหม
ไปสวนป่าดีกว่า
ไป
ทำไม
ไปทำไมโรงมหรสพ ไร้สาระ น้อย เจ็บใจนัก
ไปกันพวกเรา เดินเป็นเส้นตรงเลย ทางโค้งเขาเดินตรงซะอย่าง
ตั้งแต่ข้าทำความดีเหมือนกับคู่บารมี ข้าก็รู้สึกสงบขึ้นเยอะเลย
นั่นน่ะสิคู่บารมีนำความสงบสุขมาสู่จิตตนครจริง
ๆหน่อยนะ
ชาวเมืองชักจะเริ่มเลื่อมใสพุทธศาสนามากขึ้นทุกทีแล้วนะเจ้าคะท่านสมุทัยไม่ดีเลยนะเจ้าคะ
แบบนี้จะทำยังไงดีล่ะขอรับ
ขืนปล่อยไว้นานๆ ชาวเมืองคงกลายเป็นพวกของคู่บารมีกันหมด อำนาจของข้าต้องหมดลงแน่
ไม่เห็นยากเลยท่านสมุทัย เราก็ก่อตั้งศาสนาใหม่ซะเลยสิเป็นสมุทัยศาสนาไปเลย
เป็นความคิดที่ดีมาก สมุทัยศาสนา <laughs> ข้าจะหลอกล่อให้ชาวเมืองมาหลงเชื่อในศาสนาของข้ากันทั้งเมืองเลย
ส่วนข้าก็จะเป่าหูท่านเจ้าเมืองให้มานับถือตาม
แล้วพวกข้าละขอรับ
ไม่ต้องห่วง ข้ามีงานให้เจ้าทำแน่ <laughs> คราวนี้ล่ะ ชาวเมืองได้หลงงมงายกันทั้งเมืองแน่
แน่นอนที่สุด <laughs>
อะไรอะ โอ้โห ลอยลงมาน่ะ
อะไร
ลอยได้ด้วย
จากฟากฟ้า
ตาย
โอ้ยยิ่งใหญ่
อลังการงานสร้างเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น
สร้าง ยิ่งใหญ่ มาสจอหันกลันยอ
สุดยอด
น่าสนใจดีนี่พวกเราไปดูบนนั้นกันเถอะ
ไปด้วย
ตามไปดูกัน
ไปดู
โอ้โห
ว้าวใหญ่โตอลังการอย่างเงี้ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ย
ด้วย
สุดยอดเลยไปไป ว้าว
เร็ว
เลย
รู้จักลิฟต์ด้วยนะดี
ดูสิเหลืองอารามเลย โอ้ สร้างจากทองคำหรือเปล่าเนี่ย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สมุทัยศาสนา ศาสนาที่ดีที่สุด สุขที่สุด รวยที่สุด ปรารถนาสิ่งใด ขอเทพเจ้าของข้าได้เลย
สมุทัยศาสนา
ดีที่สุดสุขที่สุดรวยที่สุด งั้นถ้าข้าอยากรวยเทพเจ้าจะช่วยอะไรข้าได้บ้างไหมล่ะ
ท่านก็ลองขอดูสิแล้วจะเห็นผลเอง
ท่านเทพเจ้า ข้าอยากรวยขอให้ข้าสมหวังทีเถอะ
คำขอของเจ้าจะกลายเป็นจริง
เหรอ โอ้ย เหรียญทอง โอ้เหรียญทองจริงๆด้วย เหรียญทองจริงๆ
เห็นหรือยังว่าเทพเจ้าของข้าเนรมิตสิ่งที่ท่านต้องการได้จริง
ข้าเชื่อแล้วสมุทัยศาสนานี่ดีที่สุดจริงๆเลยข้าเชื่อว่าสิ่งนี้ดีจริงๆ
ไว้เทพเจ้าของท่านสมุทัยเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยนะเนี่ย
แบบนี้ต้องไปขอบ้างแล้วจะได้รวยบ้าง
เอ๊ะ บนนั้นมีลานใหญ่มากเลยดูสิ คนขึ้นไปกันเต็มเลย
ไปดูกันเถอะค่ะพี่เต้ย โอ้มีลิฟต์ด้วยสนุกจังเลย
อ๋อ
โอ้ ว้าวรูปปั้นใหญ่จังเลยแต่ว่าเอ๊ะทำไมหน้าตาคุ้นๆจังเลยนะ
นั่นนะสิเหมือนเคยเห็นที่ไหนนะ
ท่านเทพเจ้าขอให้ข้าไม่แก่กลับมาอ่อนเยาว์อีกครั้งหนึ่งด้วยเถิดเจ้าค่ะ
<laughs>
คำขอของเจ้าจะกลายเป็นจริง
โย้ย ยายข้าหายไปไหนเนี่ยยายจ๋ายายอยู่ไหน
เจ้าหลานคนนี้พิลึกจริงเลยข้าก็นั่งอยู่นี่ไงเล่าทำเป็นไม่เห็นไปได้
กำลังสงสัยอยู่ใช่ไหมล่ะตามข้ามาทางนี้สิ
อ๋อ จะพาไปไหนนะ
ท่านสมุทัยข้าชอบเล่นชนไก่เป็นประจำใครๆก็บอกว่าทรมานสัตว์มันไม่ดีจริงหรือเปล่าท่านสมุทัย
ไม่จริงหรอกเราไม่ได้ทรมานมันซะหน่อยไก่มันอยากตีกันเองไม่เกี่ยวกับเรา
ยังไม่หมดนะท่านข้ายังชอบโกหกยายแก่ที่บ้านด้วยและยังเมาทุกวันอีกข้าจะใช้ไม่ได้เลย
ศาสนาของข้าไม่ถือเรื่องเล็กๆพวกนี้เป็นความผิดหรอก สบายใจได้เลย
โอ้ ถ้าอย่างนั้นข้าก็สบายใจแล้ว ขอบคุณนะท่านสมุทัย
สมุทัยศาสนา
ดีที่สุดสุขที่สุดรวยที่สุด
ไม่จริงนี่มันผิดศีลนี่นาท่านศีลบอกเอาไว้
น้องเตย <laughs> เด็กไม่รู้เรื่องรู้ราวอย่าไปสนใจเลยดีกว่านะทุกท่าน
คือท่านสมุทัยข้าไปยุ่งกับผู้หญิงที่มีเจ้าของแล้ว ข้าพยายามห้ามใจแล้วแต่ว่าข้าทำไม่ได้เลยแล้วข้าควรจะทำยังไงดีล่ะขอรับ
ตายหน้าไม่อายเลยนะเธอว่ามะ
ไม่ต้องฝืนใจตัวเองหรอก ศาสนาของข้าให้อิสระเสรีกับทุกคน ทำอะไรแล้วมีความสุขก็ทำได้เลยไม่ต้องคิดมาก <laughs>
โอ้โหศาสนาของท่านสมุทัยนี่ดีจริงๆทำอะไรก็ได้สบายใจจัง <laughs>
สมุทัยศาสนานี่ก็ดีเหมือนกันนะไม่ต้องคิดมากด้วย
นั่นน่ะสิสมุทัยศาสนาเนี่ยดีที่สุดเลยสุขที่สุดรวยที่สุดจริงๆ
โอ้ยชักจะไปกันใหญ่แล้วสอนตรงข้ามกับพุทธศาสนาหมดเลยนี่นา
เตยบอกแล้วก็ไม่มีใครฟัง
สมุทัยศาสนานั้นสอนตรงข้ามกับพุทธศาสนาทุกอย่าง พุทธศาสนาสอนให้มีศีลคือให้เว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เว้นจากการลักขโมยฉ้อโกงต่างๆเว้นจากความประพฤติผิดในทางกาม เว้นจากพูดเท็จหลอกลวง เว้นจากดื่มน้ำเมาคือสุราเมรัยทุกชนิด ให้มีหิริ คือความละอายรังเกียจความชั่ว มีโอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อความชั่ว นอกจากนี้พุทธศาสนายังสอนให้มีสติสัมปชัญญะ คือมีสติระลึก สัมปชัญญะรู้ตัวในเวลายืน เดิน นั่ง นอน และในอากัปกิริยาต่างๆ ให้มีสันโดษคือความยินดีพอใจในสิ่งที่มีอยู่ ส่วนมารศาสนาสอนให้ทำความชั่วต่างๆ โดยไม่ต้องอาย ไม่ต้องรังเกียจ ไม่ต้องเกรงกลัวอะไร มารศาสนายังสอนให้ปล่อยสติสัมปชัญญะ สอนให้โลภอยากได้ให้มากๆ นอกจากโลภก็ให้เพิ่มความโกรธความหลงให้มากขึ้น จะทำให้ชีวิตมีรสชาติสนุกสนาน ไม่เงียบเหงาซบเซายากจน
ท่านสมุทัยข้าไม่เคยขโมยของของใครเลยทำความดีมาตลอด แต่ทำไมข้าถึงยังยากจนอยู่ล่ะครับ ส่วนพวกโจรกลับร่ำรวย นี่มันไม่ยุติธรรมเลยอะ
<laughs> ทำดีได้ดีมันไม่มีอยู่จริงหรอกเจ้าอยากรวยก็ต้องแสวงหาสมบัติใส่ตัว ยิ่งโลภยิ่งรวย เชื่อข้าสิ
สมุทัยศาสนาดีที่สุดสุขที่สุดรวยที่สุดฮ่าอย่างนี้นี่เองอะทำดีได้ดี มันไม่มีอยู่จริงสักกันหน่อยอะ
อย่าไปเชื่อนะ สมุทัยโกหกทำดีต้องได้ดีสิถึงจะถูกอะ
เห็นไหมว่าสมุทัยศาสนาของข้ามีแต่ความสุข ทุกท่านอย่าได้ลังเลใจ มาอยู่ร่วมกันในศาสนาของข้าเถอะ <laughs> มาอยู่ด้วยกันกับข้าดีกว่านะ
สมุทัยศาสนา
ดีที่สุด สุขที่สุด รวยที่สุด
อะไรกันเนี่ย ไม่มีใครฟังเราเลย
<laughs>
สุดยอดเลยรวยๆเฮงๆ สุดยอดเลย เราชอบความรวย
แล้วรวย มาเป็นพวกเราซะดี
ๆหนีเราน้องเตย อย่าเข้ามานะ ช่วยด้วย
เป็นเด็กเป็นเล็กวิ่งเร็วเหลือเกิน
วิ่งเร็วน้องเตย
วิ่งยังไงก็ห่างเท่าเดิม
นั่นท่านมโนนี่นะ ท่านมโนช่วยพวกเราด้วยค่ะ
ฮะเกิดอะไรขึ้นน่ะเอ้ารีบขึ้นมาเร็วเข้า
เร็วเข้า
<laughs>
ฮะฮะเฮ้ยคือว่าสมุทัยสร้างสมุทัยศาสนาขึ้นมานะครับน่ากลัวมากเลย
สมุทัยศาสนางั้นเหรอแย่ละสิต้องรีบไปรายงานท่านคู่บารมีซะแล้วมโนมโน
ในที่สุดก็เป็นไปตามแผนที่เราวางเอาไว้
<laughs> คู่บารมีแพ้ข้าแน่งานนี้ <laughs>
สมุทัยกำลังหว่านล้อมให้ชาวเมืองเข้ามานับถือศาสนาของตัวเองมากขึ้นมากขึ้นในขณะที่ฝ่ายของคู่บารมี ยังคงมุ่งมั่นทำความดีต่อไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปโปรดติดตาม
เก็บตกกันหน่อยพี่เต้ยคะสมุทัยศาสนาที่เราไปเที่ยวกันมาทำไมถึงเข้ามาอยู่ในจิตตนครได้ล่ะคะเตยสงสัยจัง
สำหรับสมุทัยศาสนาหรือมารศาสนาคู่อสวะเป็นผู้นำเข้าไปและคอยแนะนำท่านเจ้าเมืองให้นับถือส่วนพุทธศาสนาคู่บารมีเป็นผู้นำเข้าไปและคอยแนะนำให้ท่านเจ้าเมืองนับถือจ้าน้องเตย
เอ๊ะแล้วทั้งสองศาสนานี้มีข้อแตกต่างกันยังไงคะพี่เต้ย
พุทธศาสนานั้นจะปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าคือให้มีศีลหิริโอตตัปปะอะไรที่เป็นความชั่วร้ายเบียดเบียนผู้อื่นก็จะงดเว้นทั้งหมด
แล้วสมุทัยศาสนาล่ะคะ
สมุทัยศาสนาคือศาสนาที่ทำตามคำสั่งสอนของสมุทัยซึ่งสอนตรงกันข้ามกับพุทธศาสนาทุกอย่างใครอยากทำความชั่วก็ทำได้เลยไม่ต้องเกรงกลัวอะไรทั้งนั้น
เตยไม่อยากทำตามที่สมุทัยสอนเลยค่ะเตยอยากทำความดีมากกว่า
ถ้างั้นก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะน้องเตยจิตใจจะได้สงบสุข
เข้าใจแล้วค่ะพี่เตย
ในตอนต่อไปเต้ยกับเตยจะได้พบกับอะไรอีกอย่าลืมติดตามกันนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในตอนต่อไปเตยกับเต้ยได้ไปเที่ยวนิทรรศการไตรภูมิโลก โอ้โห ใหญ่โตสวยงามอลังการน่าเข้าไปดูจริงๆเลย เอ้าเตยไปเล่นซนอะไรอีกล่ะเนี่ย แย่แล้วนั่นมันภพภูมิอสุรกายนี่นาเตยรีบเข้าไปช่วยเตยเร็วเข้า เรื่องราวในตอนต่อไปจะเป็นยังไงอย่าลืมติดตามกันนะครับ